สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือการอัปเดตล่าสุดจากสนามรบยูเครนโดยเมื่อวานนี้กองทัพยูเครนสามารถต้านทานการรุกครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียได้ในบริเวณพื้นที่ของ Synkivka ในภูมิภาคคาร์คีฟนะครับโดยเมื่อวานนี้แอดมินก็ได้รายงานไปแล้วแต่ว่าวันนี้มันมีสถานการณ์และรายละเอียดเพิ่มเติมที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดคุยกันครับ ซึ่งเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียเริ่มต้นด้วยการส่งกำลังจำนวนมากมุ่งหน้าตรงไปยังหมู่บ้านที่อยู่ในเขตยึดครองของทหารยูเครนเนื่องจากว่าสภาพอากาศโดยรวมค่อนข้างดีพื้นดินที่เริ่มจะแข็งตัวทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสามารถใช้งานรถถังยานเกราะได้กองทัพรัสเซียได้เริ่มทำการโจมตีจากแนวป่าและข้ามเข้ามาในเขตหมู่บ้านที่ทหารของยูเครนทำการตั้งรับอยู่ครับ อย่างไรก็ตามด้วยการตั้งรับที่แข็งแกร่งของกองทัพยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนการยิงจากแนวหลังด้วยปืนใหญ่สนามก็ทำให้ยูเครนสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้ออกไปจากพื้นที่ได้ซึ่งเมื่อวานคลิปมันก็ตัดไปเพียงเท่านั้นนะครับทำให้แอดมินไม่รู้ว่ากองทัพรัสเซียสูญเสียมากน้อยแค่ไหนหรือว่าหลังจากนั้นการรบมันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับแต่ว่าวันนี้มันก็ได้มีภาพและคลิปเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งยูเครนสามารถทำลายรถถังรัสเซียได้1คันและยานเกราะอีก4คันส่วนทหารที่เสียชีวิตไม่ทราบจำนวนอย่างไรก็ตามหลายๆท่านก็คงจะคิดว่าการรุกในครั้งนี้มันน่าจะจบลงแล้วแต่ทว่าความเป็นจริงมันกลับไม่ใช่แบบนั้นกองทัพรัสเซียได้ส่งทหารราบเดินเท้าเข้ามาโจมตียูเครนอีกครั้งโดยปราศจากรถถังยานเกราะคอยคุ้มกันส่วนยูเครนก็เช่นเคยพวกเขาซันโวปืนใหญ่สนามเข้าใส่กลุ่มทหารดังกล่าวชนิดที่ว่าตกห่างออกไปไม่กี่เมตรคาดว่าทหารกลุ่มนั้นน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดซึ่งสิ่งนี้ถือได้ว่ากองทัพรัสเซียมีรูปแบบการโจมตีที่แปลกมากๆไม่รู้ว่าพวกเขาคิดอะไรกันอยู่ครับถึงได้ส่งทหารราบเข้ามาเป็นเหยื่อกระสุนปืนใหญ่ของยูเครนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งประหนึ่งว่าชีวิตทหารราบของพวกเขานั้นแทบที่จะไม่มีคุณค่าอะไรเลยครับทั้งนี้เมือง Synkivka ถือเป็นเป้าหมายการโจมตีของกองทัพรัสเซียมาอย่างยาวนานเนื่องจากอยู่ระหว่างทางไปเมืองคูเปียนซึ่งมีศูนย์กลางทางรถไฟสายหลักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนโดยกองทัพรัสเซียพยายามที่จะยึดครองเอามาให้ได้แต่เนื่องด้วยการวางแผนการเข้าตีที่ไม่มีประสิทธิภาพจึงถูกทหารยูเครนสามารถขับไล่การโจมตีได้ทุกครั้งครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดีอีฟกากันนะครับซึ่งวันนี้แอดมินจะมาสรุปให้ฟังหลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ทุ่มเททรัพยากรในการบุกเมืองนี้เป็นอย่างมากตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียนั้นมีผลงานการบุกทางด้านบนได้ประมาณ 3 กิโลเมตรส่วนบริเวณตรงหน้าเมืองได้ 1 กิโลเมตรและบริเวณปีกทางด้านใต้ของเมืองอัฟดีอิฟกากองทัพรัสเซียมีความคืบหน้าประมาณ 2 กิโลเมตรครับส่วนความสูญเสียของกองทัพรัสเซียในช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนที่เมืองนี้นะครับคุณผู้ชมทหารราบของพวกเขาจะสูญเสียไปประมาณ 13,000 นายและรถถังยานเกราะรวมกันอีกกว่า 200 คันครับซึ่งยอดการสูญเสียนั้นก็จะใกล้เคียงกับความสูญเสียที่เมืองบักมุตนะครับต่างกันตรงที่ว่าในปัจจุบันนี้กองทัพรัสเซียนั้นยังไม่สามารถยึดเมืองอาฟดีอีฟกาได้อย่างไรก็ตามพื้นที่แห่งนี้ก็ยังถือว่าเป็นความเสี่ยงของกองทัพยูเครนเพราะว่าปากถุงที่ด้านหลังของเมืองอาฟดีอีฟกานั้นมันก็มีระยะห่างเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นหากว่ากองทัพรัสเซียสามารถคุกคามเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกองทัพยูเครนได้ก็จะทำให้กองทัพยูเครนมีความจำเป็นที่จะต้องถอนทหารออกมาจากเมืองอาฟดีอีฟกาครับอย่างไรก็ตามเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าระยะห่างแบบนี้มันก็มีมานานแล้วซึ่งยูเครนก็ยังคงสามารถสู้ได้อยู่ครับส่วนเมื่อวานก็มีภาพการสู้รบในเมืองอัฟดีอีฟกาที่ตอนเหนือโดยยานเกราะแบดลี่ของทางยูเครนนั้นได้ยิงซันโวปืนกลขนาด 25 มิลลิเมตรเข้าใส่ยานเกราะของกองทัพรัสเซียจนทำให้ยานเกราะคันนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักเท่านั้นยังไม่พอกองทัพยูเครนยังได้ส่งโดรนแบบ FPV เข้าโจมตีพวกมันอีกด้วยยานเกราะคันนั้นจึงเกิดการระเบิดขึ้นครับซึ่งก็น่าเห็นใจทหารของยูเครนนะครับเพราะว่าพวกเขาสู้อย่างทรหดในเมืองอาฟดีอีฟกาการส่งกำลังบำรุงต่างๆก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงเพราะว่าอยู่ในระยะยิงของรถถังยานเกราะหรือแม้กระทั่งปืนใหญ่สนามนะครับดังนั้นการรบกันที่นี่จึงเต็มไปด้วยความดุเดือดความเสียสละและความภูมิใจของทหารยูเครนครับ ส่วนการรบกันในพื้นที่ของเคอร์ซอนและเมืองโอลิคริฟนั้นก็ยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนักแต่ทว่าก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีภาพหลุดออกมาว่าปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียเริ่มมีการแตกที่ปากกระบอกนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากองทัพรัสเซียใช้งานพวกมันหนักเกินไปหรือว่าเป็นเพราะกระสุนปืนใหญ่ที่มีคุณภาพไม่ดีที่ถูกส่งมาจากเกาหลีเหนือก็อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่ากระสุนที่ผลิตมาจากเกาหลีเหนือนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีมาตรฐานครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 15 ธันวาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,090 นาย รถถัง 15 คัน ยานเกราะ 38 คัน รถขนส่งทางการทหาร 24 คัน ปืนใหญ่สนาม 11 กระบอก โดรน 20 ลำ และขีปนาวุธอีก 2 ลูกครับ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียนั้นยังคงสูญเสียทหารราบอย่างหนักอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนนายปูตินนั้นก็ออกมายอมรับว่าทหารของพวกเขาได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณ 300,000 นาย โดยในปัจจุบันนี้ก็คาดว่าทหารของทางรัสเซียจะอยู่ในยูเครนราวๆ 430,000 นาย ส่วนทางการของยูเครนก็มีทหารอยู่ราวๆ 300,000 นาย จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะทำการรบกันแบบแตกหักได้ส่วนการยุติสงครามนั้นก็ยังคงไม่รู้ว่ามันจะไปยุติตอนไหนได้นะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายนั้นก็ยังคงไม่ยอมกัน แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารก็คาดการเอาไว้ว่าภายในกลางปีหน้าเราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น เพราะว่าหลังจากการเลือกตั้งภายในรัสเซียแล้ว กองทัพรัสเซียก็จะเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมเข้ามาในยูเครนเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนทางการของยูเครนเองทางการสหรัฐก็จะพิจารณาเร่งด่วนในเรื่องของงบประมาณการสนับสนุนยูเครน ส่วนสหภาพยุโรปนั้นตอนนี้ก็พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือยูเครนอยู่ครับ ซึ่งความคิดเห็นของชาติสมาชิกสหภาพยุโรปโดยทั้งหมดนั้นก็เห็นด้วยที่จะช่วยเหลือยูเครน ยกเว้นประเทศฮังการีเพียงประเทศเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมสนับสนุนยูเครนนะครับ ทั้งนี้หลายๆท่านในช่องของเรานั้นก็ได้ให้ความคิดเห็นว่าสหภาพยุโรปน่าจะขับฮังการีออกจากกลุ่มของพวกเขา เพราะว่าฮังการีนั้นทำตัวเป็นแกะดำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็ส่งผลที่ไม่ดีสำหรับสหภาพยุโรปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วยุโรปก็กลัวการรุกรานจากกองทัพรัสเซียเช่นกัน อย่างไรก็ตามเราก็คงต้องเอาใจช่วยยูเครนนะครับ เพราะว่าเงินจากทั้งทางสหรัฐและจากชาติยุโรปนั้นก็มีจำนวนมากที่จะสนับสนุนยูเครน หากว่ามติต่างๆมันไม่ผ่านก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่ายูเครนเองพวกเขาก็ลงทุนลงแรงไปมากแล้วครับ แล้วคนยูเครนนั้นก็สู้และมีผลงานการรบเป็นที่ประจักษ์ การลงทุนกับประเทศยูเครนนั้นจะเป็นอะไรที่ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน และสิ่งนี้ยังจะสร้างกฎเกณฑ์ให้โลกของเราน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นครับ เพราะถ้าหากว่าปล่อยให้รัสเซียสามารถยึดดินแดนของคนอื่นได้ตามอำเภอใจ โลกนี้คงจะวุ่นวายน่าดูนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปข่าวยูเครนในวันนี้นะครับคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามแอดมินก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ อีกทั้งเมื่อวานนี้แอดมินก็ได้ถามถึงข่าวการทำคลิปของกองทัพไทยออกไป แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายๆท่านให้ความสนใจนะครับแอดมินก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้แน่นอน และตอนนี้ก็เขียนสคริปต์ไปได้เยอะแล้วเหมือนกันเดี๋ยวอีกสักประมาณ 2-3 วันก็น่าจะได้ลงคลิปแล้วล่ะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ